โรงเรียนอัสสัมชัญเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเรา บรรยากาศเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นสนามเล็กที่เคยขุดไส้เดือน เล่นลูกหิน ขี่ม้าชนเมือง สนามใหญ่ลานกรวด ที่ฝึกให้เป็นนักฟุตบอล วิ่งเล่นกันฝุ่นตลบ หากเป็นนักเรียนอัสสัมจริง ให้เปิดดูหัวเข่า เพราะเราต่างได้แผลมาจากลานกรวดแทบทั้งนั้น ที่ไหนมีที่ว่าง เป็นต้องเล่นลูกเตะ ตีจับ หรือถ้าซาดิสหน่อยก็ต้องโมราเรียกชื่อ แต่เรื่องที่ทุกคนทั้ง3รุ่นไม่มีวันลืมก็คือ วันที่ตึกเก่าของเราถูกรื้อลง มีการทุบตึกส่งเสียงรบกวนจนไม่เป็นอันเรียน เท่านั้นไม่พอ ก็เพราะมีการทุบตึกทำให้พวกเราต้องแบ่งห้องออกให้เรียนเป็น2ผลัด บางคนไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้ที่บ้านรู้เลย เพราะหลังจากเรียนผลัดเช้าแล้ว ช่วงบ่ายไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน คงไม่พ้นแถวตรอกไก่หรือโรงหนังปรินซ์และเหตุการณ์ใหญ่หลังจากที่สร้างตึกเสร็จ อธิการที่เป็นที่รักของเราที่ชอบมาทักทายพวกเราผ่านอินเตอร์คอม Brother Louis Channel ก็จะกล่าวคำอำลาจากอัสสัมชัญด้วยคำพูดที่ว่า I shall return และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงเป็นที่มาของทั้ง3รุ่นนี้ รุ่นทุบตึก
เพื่อนเก่าๆเราไปไหน
รุ่น2ผลัด
จำได้ไหมอัสสัมชัญ เคยศึกษามาด้วยกัน เป็นตะวันช่วยส่องทาง ย้อนอดีตเรากลับไป
และรุ่นหลุยส์อำลา
ไหมเสียงระฆัง ทุกทุกเช้าเราคอยฟัง ยังกังวานอยู่ในใจ นามอัสสัมชัญ
พวกเราต่างแยกย้ายกันไปหลังเรียนจบ หากแต่คุณครูของเรายังอยู่ต่อไป เป็นทางผ่านของศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า แต่ความเป็นครูยังจำพวกลูกศิษย์ได้เสมอ
ตอนรุ่นทุบตึกใช่ไหม รู้สึกว่าเหตุการณ์มันวุ่นวายดีนะนักเรียนก็ เขาเรียกนักเรียนก็พยายาม จะเรียนด้วยวิ่งวิ่งวิ่งไปหาที่ เข้าห้องน้ำห้องท่ากัน ผิดปกติ
หลังจากเหตุการณ์ทุบตึกก็มีรุ่น สองผลัด ทำไมเรามีสองผลัด เพราะว่าสถานที่เรียนเราไม่พอ นะ ก็มีปัญหาหนึ่งว่าไอเด็กที่มาเรียนแล้วมันไม่ยอมกลับบ้านเนี่ย <laughs> มันก็สนุกหน่อยเราก็ไล่มันกลับบ้าน รุ่นที่สองก็เข้ามาเรียน แต่เด็กอัสสัมก็พูดง่ายนะพูดจริงๆแล้ว ที่ไปเจอโรงเรียนอื่นๆมาเด็กอัสสัมน่ารักมากสมัยก่อนนะ พูดกันรู้เรื่อง จนมาถึงสมัย ตึกเสร็จแล้วก็มาถึงที่อย่างมาสเตอร์วิชัยพูดว่าเปิดตึกใหม่ก็มาถึงยุคที่หลุยอำลาใช่ไหม
ที่พระเจ้าหลุยอำลาไปนี้เพราะพระเจ้าหลุยตอนนั้นเรียนปริญญาจบปริญญาตรีมาจากประสานมิตรท่านก็เลยไปต่อปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกา เลยทำแล้วก็รุ่นนั้นเลยตั้งชื่อว่าหลุยอำลา
นักเรียน AC รุ่น3รุ่น13 14 15เป็นรุ่นที่มีความรู้สึกดีมาก ไม่เคยมีใครที่จะมาเกลียดครูหรือครูจะ ไปเกลียดเขาอะนะ เรารักแล้วเขาก็ยินดีกับครูเสมอ เขาเชื่อฟังและเคารพนับถือครูมาก ครูก็ดีใจที่มีลูกศิษย์ติดตามมาตลอดเวลานี่ดีใจมากที่สุดเลย ไม่มีอะไรจะรักเท่าลูกศิษย์และโรงเรียนอัสสัมชัญ จนบัดนี้ใครๆก็บอกครูไม่ต้องมาแต่ครูต้องมามาจนกว่าครูมาไม่ไหว ถึงจะไม่มา
สิ่งที่ประทับใจของมาสเตอร์ก็คือ ในกระบวนเด็กอัสสัมชัญ ทั้งหมดหรือจะเรียก นั้นหรือจะเรียกว่าพวกอัสสัมสนิกเนี่ย คือไม่ว่าทุกรุ่นนะจะมีความกตัญญูกตเวทีต่อ ครูบาอาจารย์ แม้จะจบไปแล้วก็ยังมีจิต ที่จะ คิดช่วยเหลือ สงเคราะห์ครูที่เกษียณไปแล้วให้ได้รับความสุขเท่าที่จะทำได้
ผมมาสเตอร์ทบเสนีนะครับเข้ามาเป็นครูเมื่อปี 2509 แล้วก็เกษียณเมื่อปี 2546 นะครับรวมเวลาอยู่ในโรงเรียนอัสสัมชัญนี้ 38 ปี เจอพวกเธอรุ่นทุบตึก2ผัดหลุยอำลาก็ตอนป .6 ป .7 เพราะสอนอยู่ป .6 ประมาณ 2 ปีป .7 2 ปี และหลังจากนั้นขึ้นไปสอนมศ 5B จนกระทั่งตลอดจนเกษียณนะครับ รุ่นเธอเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีตึกเก่า นะครับก่อนที่จะถูกทุบ เป็นตึก ฟอยแล ตอนทุบตึกนั้นก็จะมีนักเรียนรุ่นหนึ่งเขาเรียกรุ่นทุบตึกนะครับคือปี 2513 เป็นรุ่นทุบตึก แล้วถัดมาก็เป็นรุ่นที่เรียน2ผัด ตอนเรียน2ผัดก็จะมีนักเรียนเรียนรอบเช้า ชั้นม.ต้น แล้วม.ปลายเรียนรอบบ่ายนะครับ และหลังจากนั้น ก็มี รุ่นหลุยอำลา นะครับ ซึ่งบรรหลุยก็ เป็นอธิการอยู่ประมาณ7ปีรุ่นแรกนะครับ แล้วก็ ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจหยุดยั้งไว้ได้ก็คือ กาลเวลา คุณครูของเราแต่ละคนล้วนแต่แก่เฒ่าร่วงโรยลงตามอายุไข
อยากจะให้ลูกศิษย์รับทราบไว้ว่า สมัยก่อนที่มาสเตอร์ไม่ออกจากอัสสัมไปสมัยก่อน ไปทำงานที่ไหนก็ได้เพราะครูก็มีน้อยสมัยก่อน แต่อยู่กับอัสสัมนี่เด็กอัสสัมน่ารักอย่างน้อยก็มีความหวังว่า จะได้บำนาญนะ ปลดเกษียณไปแล้วจะได้บำนาญเสร็จแล้วมาถึงชีวิตตัวเองจริงๆแล้ว นะ บำนาญไม่ได้เลยก็ให้บำเหน็จไป
และต้องไปหาหมอประจำ ที่เลิศศิลป์3 เดือนครั้งหนึ่งไปเอายามากินเกี่ยวกับโรคหัวใจ
มาสเตอร์เข้ามาสอนอัสสัมชัญ เมื่อปีพ.ศ. 2509 บรรดาหลุยเป็นผู้รับเข้ามาแล้วเข้ามา เป็นครูประจำชั้นมศ.1แล้วก็คิดว่าเราอยู่อัสสัมชัญเนี่ยคงจะมี รากฐานที่ดีทั้งที่พอได้มาสัก2 สัปดาห์ก็บริษัทเขาเรียกตัวก็ไม่ไป ไม่คิดว่าบั้นปลายของชีวิตจะ ได้รับบำเหน็จ ก็เลย ความเป็นอยู่ ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควร
ครูมาอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2506 เดือนพฤษภาคม แล้วก็อยู่มาเป็นเวลา 30 กว่าปี ก็มีเวลานี้มีอายุได้ 86 ปี ความเป็นอยู่ของครูก็เหมือนอย่างคนธรรมดาที่ คล้ายๆเหมือนคนทุพพลภาพ ครูอยากได้อะไรไหม เวลานี้ครูนั่งลำบากมาก เจ็บก้นแล้วมาทีเนี้ยเจ็บก้นอยากได้เก้าอี้ชนิดที่มันหมุนได้รอบแล้วไม่เจ็บอ่ะ แต่มันราคาแพงนะครูบอกว่า ถ้าใครช่วยครูออกบ้างก็ดีครูออกด้วย ถ้าเผื่อมันมีก็แหมขอบคุณมาก
ตั้งแต่คณะเซนต์คาเบรียลมีนโยบายให้ครูที่อายุครบ 60 เกษียณนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ปี 40 ถึงกระทั่งปี 2547 เนี่ย ยกเลิกบำนาญ นะครับ โดยให้รับเป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนไปเลยเนี่ย ก็ทำให้ครูบาอาจารย์ในรุ่นนั้นเนี่ยหลายคนลำบาก ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเพลินเขาไม่มีลูกเต้า หรือว่าไม่มีคนที่เอาใจใส่ดูแล เพราะการได้เงินก้อนไปเพียงเล็กน้อยไม่ได้มากมายไม่กี่แสนบาท เขาไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะก็ทำให้ชีวิตครูเกษียณหลายคนลำบาก แต่ก็ดีตรงที่ว่าได้ความกรุณาจากพวกเธอหลายๆรุ่นช่วยกันให้เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ก็เป็นการแบ่งเบาภาระหรือบรรเทานะความเดือดร้อนในเวลาครูเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าครูเกษียณเนี่ย ในเวลาที่เดือดร้อนที่สุดก็คือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเวลา movement ลำบากเราจะสังเกตว่ามีครูเกษียณหลายๆคนเนี่ยลำบากนะครับอย่างในอดีตก็เช่นมี มาสเตอร์วิเศษนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าลำบากนะครับ แล้วก็มีมาสเตอร์อีกหลายๆท่านนะที่บางครั้ง อยู่บ้านแล้วก็อยู่กับภรรยาหรือไม่มีภรรยาอยู่ตัวคนเดียวนะญาติพี่น้องไม่มีตรงนี้ก็หลายๆคนลำบากเหมือนกันนะครับ
ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2547 ศิษย์เก่าทั้ง 3 รุ่นได้มีการนัดพบปะกันเพื่อระดมทั้งแรงกายแรงใจจัดตั้งกองทุนเพื่อครูเกษียณ AC ทุบตึก 2 ผลัด หลุยส์อำลา เป้าหมายของโครงการโดยสรุปก็คือให้ครูได้เข้าถึงลูกศิษย์ที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆและสามารถติดต่อโดยผ่านตัวแทนของทั้ง 3 รุ่นได้ หลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นต้องเสียด้วยราคาที่ถูกลงหรือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยในบางครั้ง หากแต่กองทุนของเราเริ่มร่อยหรอ ครูของเราสุขภาพเริ่มถดถอย ความหวังของคุณครูก็คือพวกเราทุกคน อยากจะถามพวกเราว่าเราได้ทดแทนคุณของท่านแล้วหรือยัง อย่าปล่อยให้ครูของเราต้องโดดเดี่ยวโดยไม่มีใครเหลียวแล เขียนจดหมายมากราบเท้าด้วยเคารพ ศิษย์เรียนจบเพราะเมตตาอาจารย์ให้ เฝ้าอบรมบ่มธรรมค้ำดวงใจ ศิษย์จักไม่ลืมพระคุณอันสุนทร ศิษย์เป็นคนขึ้นมาได้ในวันนี้ ก็เพราะมีอาจารย์มันสั่งสอน รู้วิชารู้จักคิดขีดเขียนกลอน รู้ซับซ้อนซาบซึ้งในหัวใจ เก็บดาวเดือนที่เกลื่อนฟ้ามาสอดร้อย เก็บเพชรพลอยอัญมณี ที่สุขใส เก็บบุปผาเบ่งบานบนลานไพร ถักเป็นพวงมาลัยให้อาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกล่า ขอเชิญมาอวยพรอย่างอ่อนหวาน ให้ทุกโศกโรคภัย ไม่แผ่วพาน ให้อาจารย์มีพลังสร้างสรรค์คน